สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูเมย์มีนิทานมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังนะ เด็กๆจ้าชวนกันมา ฟังนิทาน นิทานสนุกสนานฟังแล้วชื่นบานจิตใจ พร้อมแล้วนั่งตัวตรง พร้อมแล้วนั่งตัวตรง ขอให้คงความนิ่งเอาไว้ นั่งฟังอย่างตั้งใจ แล้วจะได้ใจความเรื่องเอ่ย นิทานมีชื่อว่า กุ๊กไก่ปวดท้อง
กุ๊กไก่ปวดท้อง กุ๊กไก่กินลูกกวาด สีฉูดฉาดแดงแป๊ดเขียวปี๋ กุ๊กไก่มีความสุข หัวเราะสนุกยูฮูอร่อยดี ฉับพลันกุ๊กไก่ปวดท้อง กุ๊กไก่นั่งร้องไห้ค้างอีอี แม่ไก่พาไปหาหมอ กุ๊กไก่นั่งรอห้องป้าหมอหมี ลูกกวางปวดท้อง ลูกกบปวดท้อง นกแก้วปวดท้อง นกกระจิบปวดท้อง ทุกตัวนั่งร้องหน้าห้องป้าหมอหมี ป้าหมอหมีบอกเด็กน้อย ลูกกวาดอร่อยแต่ระวังหน่อยสิ แดงแป๊ดเขียวปี๋สีสวยมีสารพิษปนด้วยจึงปวดท้องอย่างนี้ ทีหลังจะกินลูกกวาดเลือกสีสะอาดห่อมิดชิดดี เด็กๆต่างตั้งใจฟัง ต่อไประวังตัวเองดีๆ วันนี้เราหายปวดท้อง เด็กๆจึงต้องขอบคุณป้าหมอหมี
เด็กๆจ๋าเป็นอย่างไรกันบ้างคะ นิทานกุ๊กไก่ปวดท้องสนุกกันไหมคะเด็กๆ แล้วเด็กๆคิดว่าทำไม กุ๊กไก่ถึงปวดท้องนะ ใช่แล้วเพราะกุ๊กไก่ทานลูกอมนั่นเอง เด็กๆรู้ไหมคะว่าลูกอมมีประโยชน์หรือเปล่า ใช่แล้วค่ะ ลูกอมไม่มีประโยชน์เลยทำให้เด็กๆฟันผุและยังปวดท้องเหมือนกุ๊กไก่ด้วยนะคะ แล้วเด็กๆคิดว่ามีอาหารอะไรบ้างนะที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ เดี๋ยวครูเมย์จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์กันเลยค่ะ
อาหารที่มีประโยชน์ เนื้อสัตว์ชนิดต่างๆ นม ไม่ว่าจะเป็นนมถั่วเหลืองหรือนมวัว ไข่ ข้าว ผักต่างๆ ผลไม้ทุกชนิด ไขมันจากพืชและสัตว์
โดยอาหารชนิดต่างๆที่ครูเมย์ได้กล่าวมานั้น เด็กๆจะต้องรับประทานอาหารในปริมาณที่เหมาะสม ไม่มากจนเกินไป หรือน้อยจนเกินไป เมื่อเด็กๆรับประทานอาหารในปริมาณที่เหมาะสม จะช่วยให้ร่างกายของเด็กๆแข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ บำรุงสมอง พร้อมสำหรับการเรียนรู้ของเด็กๆต่อไปค่ะ
อาหารที่ไม่มีประโยชน์ ลูกอมต่างๆ ขนมขบเคี้ยว น้ำอัดลมและน้ำหวาน อาหารทอดทุกชนิด อาหารฟาสต์ฟู้ด เช่น เฟรนช์ฟราย พิซซ่า หรือแฮมเบอร์เกอร์ เป็นต้นค่ะ
อาหารเหล่านี้มีคุณค่าทางโภชนาการที่น้อยค่ะ อาจส่งผลต่อสุขภาพได้และทำให้เกิดโรคตามมา แต่อาหารเหล่านี้ก็สามารถทานได้นะคะ แต่ต้องทานในปริมาณที่น้อย เพื่อสุขภาพที่ดีของเด็กๆค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ ก็มาถึงในช่วงเกมที่ครูเมย์นำมาฝากในวันนี้นะคะ ครูเมย์จะมีภาพสองภาพมาทายเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆตอบครูเมย์หน่อยนะคะว่า ภาพไหนเป็นภาพอาหารที่มีประโยชน์มากกว่า เป็นอาหารที่เด็กๆควรรับประทานนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเริ่มกันเลยค่ะ
ภาพนี้คือภาพอะไรคะเด็กๆ แล้วภาพนี้ล่ะคะ คือภาพอะไร ระหว่างนมกับน้ำอัดลม เด็กๆจะเลือกดื่มอะไรคะ เลือกนม เก่งมากเลยค่ะ เพราะว่านมมีประโยชน์มากกว่าน้ำอัดลม ดื่มแล้วร่างกายจะแข็งแรงและโตไวด้วยนะคะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ แล้วภาพนี้ล่ะคะเด็กๆ คืออะไรเอ่ย เด็กๆควรเลือกทานอะไรดีคะ ตอบเนื้อสัตว์ เก่งมากเลยค่ะ เพราะเนื้อสัตว์มีประโยชน์ต่อร่างกาย รับประทานแล้วร่างกายจะแข็งแรง และช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายด้วยนะคะเด็กๆ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ แล้วภาพนี้ล่ะคะเด็กๆ ระหว่างผักกับลูกอม เด็กๆควรเลือกทานอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ เลือกผัก เพราะว่าผักมีประโยชน์ ให้เกลือแร่และวิตามินแก่ร่างกาย จะช่วยให้ร่างกายต้านทานโรค และทำให้ร่างกายแข็งแรงอีกด้วยค่ะ
วันนี้สนุกไหมคะเด็กๆ ได้ฟังทั้งนิทาน และได้เล่นเกมเกี่ยวกับอาหารที่มีประโยชน์ด้วย อย่าลืมเด็กๆนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เพื่อสุขภาพที่ดีของเด็กๆนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้ครูเมย์มีภาระงานให้เด็กๆ อัดคลิปเล่าให้ครูเมย์ฟังเกี่ยวกับ อาหารที่มีประโยชน์ เช่น ผลไม้ และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ เช่น ขนมขบเคี้ยว นี่เป็นตัวอย่างที่ครูเมย์ยกให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆสามารถนำอาหารที่มีประโยชน์อะไรก็ได้ หนึ่งชนิด หนึ่งอย่าง มาบอกครูเมย์ และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ หนึ่งชนิด หรือหนึ่งอย่าง ส่งคลิปมาในไลน์กลุ่มห้องเรียนครูเมย์นะคะ และอย่าลืมภาระงานใบงานประจำหน่วยค่ะ
ใบงานในวันนี้ให้เด็กๆปฏิบัติตามคำสั่งดังนี้ ข้อหนึ่ง ระบายสีภาพที่เป็นอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ ข้อที่สอง ให้กากบาททับภาพที่เป็นอาหารที่รับประทานเข้าไปแล้วไม่มีประโยชน์ต่อร่างกาย